สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 นะคะสำหรับวิชาประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเปิดหนังสือดูตามไปด้วยนะคะ ในหน้าที่ 20 และ 21 ค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็หมายถึงร่องรอยที่เกิดขึ้นในอดีต ซึ่งสามารถนำมาใช้เพื่อเป็นข้อมูลในการศึกษาเรื่องราวที่อยู่ในอดีต แล้วก็มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ หลักฐานทางประวัติศาสตร์จึงมีความสำคัญนะคะ ก็คือให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง หรือรายละเอียดที่มีประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องราวและเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือเป็นหลักฐานที่เขียนขึ้นจริง แล้วก็มีจริงนะคะ เช่น ศิลาจารึก พระราชพงศาวดาร ตำรา หรือว่าคัมภีร์ต่างๆ เป็นสิ่งที่เขียนขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ คือมีอยู่จริง ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็คือไม่มีการเขียนตัวหนังสือลงไปที่ชัดเจนนะคะ เช่น เครื่องปั้นดินเผา วัดช้างล้อมเมืองโบราณศรีสัชนาลัย รูปปั้นลูกปัดโบราณนะคะ นี่คือเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็เช่นรูปปั้นพระพุทธรูปในสมัยต่างๆนะคะ นี่คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็ได้แก่ ศิลาจารึก ตำนาน พงศาวดาร จดหมายเหตุ บันทึกความทรงจำต่างๆนะคะ เอกสารทางวิชาการนะคะ หนังสือพิมพ์นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นหลักฐานที่มีลายลักษณ์อักษรค่ะ หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็ได้แก่โบราณสถานต่างๆ โบราณวัตถุ เงินตรา จิตรกรรม ประติมากรรมนะคะ แล้วก็ภาพถ่ายต่างๆนะคะ นี่ก็หลักฐานเป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ความสำคัญของการศึกษาข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็เป็นประโยชน์นะคะ เพื่อที่เราจะได้ศึกษาเรื่องราวในอดีต แล้วก็หาหลักฐานในอดีตมาตรวจนะคะสำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทำเป็น mind mapping นะคะ ตามตัวอย่างของครูนะคะ นักเรียนก็ตอบคำถามมาว่าความสำคัญของการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีความสำคัญอะไรบ้าง แบ่งออกเป็น 4 ข้อนะคะ แล้วก็หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้าง หลักฐานที่ไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรมีอะไรบ้างนะคะ ออกแบบ mind mapping แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ